อ่ะวันนี้เรามาดู Yamaha Finn นะครับ อันนี้เปลี่ยนหลอดไฟหน้า SUNBEAM ด้วยนะครับ เป็นหลอด เอช สี่ นะครับ หลอดไฟหน้านะครับเป็น เอช สี่ ขั้ว เอช สี่ นี่จะใส่กับรถยนต์ก็ได้นะครับ กล้องไม่โฟกัสเลย อ่าหน้าตาหลอดเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ง้อโคมนะครับ ไม่ง้อโคม โคมจะ ไม่เงานะครับ ก็ได้นะครับ ก็ใส่ได้ อ่ะอันนี้คือไฟหน้านะครับ ที่เป็นหลอด เอช สี่ นะครับ แล้วก็มีติดตั้งไฟสปอตไลท์เพิ่มเป็นตัว สี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุด สี่สิบ วัตต์ เป็นทรงเหลี่ยมนะครับ สาม step นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูแสงกันครับ อ่า อันนี้ step แรกนะครับ เป็นไฟขาวนะครับของของตัว สี่สิบ วัตต์นะครับ สปอตไลท์ สี่สิบ วัตต์ อ่า นี่ไฟหน้าซันบี SUNBEAM สปอตไลท์ สี่สิบ วัตต์ SUNBEAM นะครับ แล้วก็เป็นเหลืองขาวครับ SUNBEAM นะครับ ตัวนี้เป็นสปอตไลท์นะครับ เหลืองขาว อืม แบบนี้ ขาวล้วน เหลืองขาวนะครับ แล้วตัวนี้พ่วง part เป็นเหลืองแบบนี้ครับ step ที่สามนะครับผม พ่วงเป็นเหลืองนะครับ สี่สิบ วัตต์ สาม step นะครับ ประกัน หก เดือน มาดูด้านหน้ารถกันว่าแยงตาไหมนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟขาวก่อน อ่ะ อันนี้เรามองจากหน้ารถนะครับ เห็นตัวรถปกตินะครับ อืม อ่ะ มาดู เราเห็นตัวรถปกติแล้วก็แสงวิ่งลงพื้นแบบนี้เลยนะครับ นี่ แจ่มๆกันไปเลยครับ ไม่แยงตานะครับ แน่นอน